แดง Skibidi ให้เพื่อนพวกเราจะทำอะไรกันดีอ่ะ ไม่รู้อะสิแต่ฉันมีดาบอยู่เดี๋ยวฉันไปเอามาให้นะ นี่ไงดาบของฉันเป็นไงล่ะ โอ้โหเจ๋งมากเลยนะเพื่อนเนี่ย แต่ว่ามันฟันเข้าไหมอ่ะ ฟันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่อ่ะ นายลองโดนไหม ก็ได้ก็ได้ ฟันไม่เข้าย่า เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงมันฟันไม่เข้า เข้าใจแล้ว ฉะนั้นฉันจะเสริมพลังเข้าไปในนี้ แล้วมันจะกลายเป็นสิ่งที่สุดยอดที่สุดและแข็งแกร่งที่สุด ถ้าเกิดมันทำถูก Skibidi เอาไป Skibidi มันไปเปลี่ยนแปลงตัวเองแน่ ใช่ แต่ว่ามันเหมือนดาบของ เราจะเอาดาบไปใส่ให้ตัวอะไรไหม ไม่หรอกจม แต่ฉันจะทำยังไงก่อน ไม่รู้อะสิ แต่ว่า ฉันจะบอกว่ามี Skibidi ข้างหลังอะ ปื Skibidi ดันดันดันยา ยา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 เออไม่ได้เลยเพื่อน นี่เอาได้แล้วฆ่าได้แล้ว หัวมันแตกเลยวู้ฮู้ฆ่ามันได้แล้วกดโถส้วมส้วมด้วยปุ้งตัวนี้มันกากจริงๆ แต่ว่ามันจะมีเพิ่มมาอีกไหมอะโอ้โห มันมีอีกหลายตัวเลย นี่ นี่ นี่เอ้ยเออคือเออคือนายช่วยไปโจมตีมันด้วยเลยฉันโอ้ลาไปก่อนคือฉันจะไม่นะเพื่อนยังโดนแน่บังอาจนะคะวันฉันนิ่งหนีแล้ว10 ปีผ่านไปฉันได้สร้างกองทัพของฉันมาแล้วแกไม่รอดแน่ มันไประเบิดตัวเองเดี๋ยวนี้ โอเคได้แล้วครับ กีดีดาดาดีดีดาดาดีดา ไป โอ้ โอ้ ตายไปสองตัว ถือว่าได้อยู่นะ ถือว่าได้อยู่ ได้อยู่ งั้นทำอะไรเยอะๆ เลย ชึบ ชึบ ย่า จ้า ระเบิดเดี๋ยวนี้ ฉันจะฆ่าแก จ้า ระเบิดเดี๋ยวสิ ไปสิ ฉันจะ ระเบิดเลย บ๊ายบายนะพี่ใจ ระเบิดเลยสิ อะไรเนี่ย ทำไมฉันกระเด็นไป ไปกันทั้งหมดเลย อย่างนี้นะ นั่นก็พุ่งไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยว ดาบ ดาบละ ฉัน เพื่อนฉัน ที่เพื่อนฉัน ให้กับฉันดาบ แล้วก็บอกว่ามันจะต้องระเบิด อีกน้อยไม่เชื่อ มันต้องระเบิดเข้าอีกสิ เดี๋ยวระเบิดเข้าอีก ฉันจำได้ ฉันระเบิดเข้าอีก เมื่อกี้ระเบิด ฉันโดนไปเพียบเลย เพราะฉะนั้นแกไม่รอดแน่ เจ้าสกิบิดี้ระเบิดนี่ด้วย ระเบิดนี่ แกไม่รอดแน่ โอ๊ย จุ๊บกันแล้ว เอาตัวสร้าง สร้าง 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 สร้างมาแล้ว สร้างมาแล้ว พวกนี้ต้องฟีด ฟีด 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 หมดเลย ตายกันหมดแล้ว ในที่สุด มา ที่สุดต้นได้แล้ว ออกไป ตัวนู้นมันต้องมีอีกเยอะแน่เลย เพราะฉะนั้นฉันจะสร้าง โอ้ สร้าง ตัวอะไรอีกนะ มีนี่แล้ว มีนี่แล้ว โอเค มีตัวนี้ มี ตัว นี้เลย ตัวนี้นะ ไม่ตัวนี้ สร้างตัวไหนวะ นี่ตัวนี้ ตัวนี้มันรวม รวมจากรอบที่แล้ว เราชนะมันได้ เราชนะ เราชนะมันได้ กลุ่มด้วย พวกนายไปต่อสู้กับสิ่ง ที่ นะ ได้เลยครับจีเม ได้เลยครับหัวหน้า ชอบ ฉันหวังว่าที่เองนะ มีจีบีจีบีดีตัวนั้นมันยิงเลเซอร์ได้ด้วยล่ะ ปู จิ้ว หัวหน้าครับ อย่าเลยนะครับ มาตายใช่ไหม ตายไปเลย ตาย
เก็บกระเป๋าสิลูก
โอ้โห โอ้โห มันโหดขนาดนี้มันจะสู้ไหวปะเนี่ย ซันจิโร่มันสู้ไม่ไหวแน่เลย หัวหน้าครับ พวกเราต้องรีบไล่ก่อน เขาเดี๋ยวของเครื่องเลย โอเค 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 ได้จ้ะ พวกเราไปกัน พวกเราไปกันเลย วิว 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 พวกเรามาไกลกันมากเลยนะ ติดโดรนไปดีกว่า ติดโดรน ติดโดรน โดรน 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 มันเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ตายกันทุกคนเลย เพราะอย่างเงี้ยมันจะสู้กันยังไม่ไหวเนี่ย งั้นก็แปลว่าเราต้องกดโถส้วมเหมือนตอนที่แล้ว มันกินสับหมดเลย หวังว่ามันจะไม่มีตัวอื่นมาอีกนะ โอ้ ไม่นะ มันมีไอ้ตัวปืนกลอยู่ ทุกคน ไหนใครจะไปถ่วงเวลา ทำยังไงบ้าง มา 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 ทำไมถ่วงเวลา ไอ้ พวกระวังเลย โอ้โห ไอ้บาดเจ็บเลยพวกเรา เราทุกคนรอดอยู่ไหม รอดอยู่ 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 เฮ้ย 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 จงชนไม่ค่อยดีเลย นั่นแหละ ฉันรักษาเอง โอเค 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 ก็ดีขึ้นเลย โอเค จากนั้นฉันจะฆ่ามันให้ได้เลย โอเค จากนั้นฉันจะฆ่ามันให้ได้เลย โอ้ย ไอ้คนเลว อ้าว มันยังไม่ตายนะ ผมยังไม่ตาย ดิ ผมยังไม่ตาย ผมยังไม่ตาย เย้ ผมยังไม่ตาย อ่ะ แต่ผมมันเจ็บมากเลย หัวหน้าครับ ตอนนี้พวกเรากลับไปก่อนนะ เอาหัวหน้าไปด้วยนะ ตอนนี้หัวหน้าสลบเลยครับผม ครับ ไป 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 โอเค ไปกันเลย ตอนนี้หัวหน้าอาการเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้หัวหน้าอาการเป็นยังไงบ้าง ก็ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้หัวหน้าเขาหายแล้ว หัวหน้า เฮ้ย นี่นาย แล้วเกิดอะไรขึ้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย เย็นนั้น อ๋อ ไม่ได้ มันเป็นไงอะ ทำไมอยู่ดีๆ มันขยับตัวไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้นไปแล้ว ช่วยผมด้วย โอ้โห ผมไม่ทนช่วยไม่ได้แล้วอะ เพราะตัวขาดขนาดนั้น แต่ก็ยังมีวิธีการรักษา โอ้โห นี่หนักไปกว่านั้นอีก โอ้โห นี่เหลือแต่หัว สภาพดู สภาพอย่างนี้ครับ หัวหน้า โอ้โห หัวหน้า ดับแล้ว โอ้โห สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็คือฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ EP ต่อไปจะเป็นยังไง ไปรอดูกันนะครับ บาย บายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย